สวัสดีตอนเช้านะครับผม โอ้ถอดเหล็กออกหมดเลย จอดแถวนี้ได้ปะเนี่ย
ใช่ไหม
เสียดมองเลย มองนี่บ่ เอาได้ไหม
โฮมก็ได้โฮมใหม่ข้างศาลาเนาะ
โอ้ศาลาขาวไม่ได้การเนาะ ไม่ไปอยู่หมองอยู่หมองเศร้าเลยเนาะ โอ้แอนแฟมิลี่ซูมใหญ่เลย ซูมใหญ่เลย
ที่พูดยังวะ มึงตัวขึ้นรถเนาะ
ไปหน้าบ่ ไปหน้าบ่ละ ไปตอนนี้นะ
มาแล้วนะ มาแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหใส่เสื้อเหมือนกันเลยวันนี้
ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหม
ได้ สวัสดีครับ
ไม่ได้มาเมื่อวาน
โอ้
มาไม่รู้งานเข้าหรือเปล่า
เอาอีกแล้ว
โอ้เมื่อวานบ่าวนุไปธุระมานะ FC
นี่นะครับอัปเดตล่าสุดในรักสวัสดีครับ ลุงก็ขี่รถไปทางท้ายนานะครับ เอาบักจกไปอันนึง โจกกกอก เอาบักจกให้นะครับ โอ้เมื่อคืนดูคลิป เขาเปิดไฟใส่สวยมากเลย
อะไรโอเคครับขอบคุณครับ
เปิดไฟแล้วมาสะท้อนองค์ปู่นะครับ
นี่นะครับก็ ส่วนลำตัวเนาะก็พ้นพันธนาการทั้งหมดแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ยหาเมื่อคืนนี่กลางคืนเนาะ3-4 คน
หามยัง
หามเล็กลงมา
เหล็กอะไร สวยงามนะครับสวยงาม ก็เหลือแต่ส่วนเสียนของ ปู่นะครับที่ยังไม่ ได้เอาลงนะครับเพราะว่า ก็ยังเหลือข้างบนเนาะที่ยังไม่เสร็จ เป็นจุดที่สูงด้วยนะครับก็เลยยังเอาไว้เป็นนั่งร้านนะครับ ว่าช่างทำงานก็ บางทีจะตั้งนั่งร้านมันก็ยุ่งยากนะครับ ซึ่งอยู่สูงด้วย ลุงก็เลยใช้เหล็กตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็นนางร้านเลย
ทำงานนะครับผมก็จะได้สะดวก
ทาสีด้วยเนาะ โอ้งามงามครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องมาดูกับตานะครับ ต้องมาดูกับตา
ก็ได้ยินป้าแตนว่าทีมช่างก็น่าจะมาประมาณ เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับ ทีมช่างก็จะมาประมาณสิ้นเดือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ได้ยินมาคร่าวๆนะครับผมก็
เจ้า
จริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็อาจจะเลื่อนเวลานะครับ แต่สวยเนาะ
เด่นมากเลยเพราะว่าเราทำฐานขึ้นไปเนาะ ทำเป็นเนินนะครับเนินขึ้นไป แต่ถ้าตั้งตรงพื้นราบนี่ก็จะไม่เด่นเท่าทำเนินขึ้นไปนะครับนี่นะครับ เป็นการออกแบบ
เพราะเขาดินไปเปื่อย เน็ตข่อยมันเป็น 5G แล้ว ว่าแล้วมันเป็นน้ำโฟเน็ตอะไร
เปียดโปบัดนี้
แม่น
โอ้หุ่น ลงไปอยู่
โอ้ยยังอยู่
ขั้นหน้าพุ่น
ลุงน่าจะไปดูน้ำ ปิดน้ำหน้ามั้งบอลเสือปอยแดดออกแล้ว
ส่วนที่จะต่อก็
มดฝนละ
จะได้มีการตัด แล้วก็แต่งใหม่นะเพราะว่าบางจุดอาจจะตก บางจุดอาจจะยื่นขึ้น
โอ้ใส่
นะครับก็น่าจะ ตัดออกนิดนึงแต่งนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ ส่วน ลำตัวขององค์ปู่ balance กันนะครับผม ก็ต้องได้ตัดแน่นอนครับ
ตัดเนี่ย
ตัดมองทีนี้ตัดแล้วก็แต่ง ให้ส่วนลำตัวเพิ่น balance กัน ว่าบางจุดก็ตกเพราะว่าเราตั้งนะ ระดับมันก็มีการคลาดเคลื่อนเนาะ
อ๋อ
ก็บางจุดก็ตกบางจุดก็สะดุ้งขึ้น มันก็เลยว่าต้องได้ตัด แล้วก็แต่งให้ balance กันที่สุดนะ เห็นว่าคันต่อเป็นสีเลยกับจิตก็ยังลังมันหักนะไหมมันก็จะไม่สวย
เฮ็ดได้โม่ได้โม่ได้
เอามา น่าจะไม่ยาก นะก็ ตัดปูนเฉยๆนะ ก็เคยตัดมาแล้วนะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ไม่คุ้มนะครับเวลาเราตัด
นี่ครับบรรยากาศล่าสุด ที่โคกหนองนานะครับสวยมากนะครับองค์ปู่
ให้ดูสวยๆนะครับ
แล้วเราไปดูด้านหน้านะเดินไปดูด้านหน้านะครับให้ดูมุมด้านหน้าด้วย หลายๆมุมนะครับ
ด้านหลัง สว่าง ที่ผ่านมากุดเรือคำก็ฝนตกตกก็ในกุดเรือคำจริงๆนะครับผม แต่ออกมาทางจำปาดงไม่มีฝนนะครับ
ฝนเนาะเมื่อเช้านะครับ ขับรถมากับลุงนะครับฝนตกแรงมากนะครับที่กุดเรือคำ พอเข้าจำปาดงหยุดนะครับโอ้โหถือว่า เป็นเรื่องไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นี่ครับเสาไฟนะครับมาแล้วนะครับ เราก็มาพามาดูมุมด้านหน้านะครับ เนี่ยก็อัปเดตนะครับอัปเดตล่าสุด ประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ ก็วันนี้นะครับลุงก็มีแผนว่าจะทำห้องน้ำเนาะเห็นคุย ที่บ้านลุงเสือนะครับ ทำเทคานห้องน้ำนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ